สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐพันธุ์เพ็ชรพ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับสนองพระบรมราชโองการนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรวาระพิเศษพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ห้องประชุมศรียานนท์ชั้นสองอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีการเสนอชื่อพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐพันธุ์เพ็ชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้มีอาวุโสลำดับหนึ่งขึ้นเป็นผบตรจากผู้ที่มีชื่อเข้าข่ายได้รับการแต่งตั้งสามคนได้แก่พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐพันธุ์เพ็ชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสลำดับหนึ่งพลตำรวจเอกไกรบุญซั่วทรงจเรตำรวจแห่งชาติอาวุโสลำดับสองและพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสลำดับสาม โดยขั้นตอนการเสนอชื่อคัดเลือกผู้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามพรบตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา เจ็ดสิบแปด ระบุว่าให้นายกรัฐมนตรีคัดเลือกรายชื่อเสนอกตรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบโดยก่อนการพิจารณาวาระเสนอชื่อผบตรจะมีการแสดงผลงานของรองผู้บัญชาการตำรวจทุกท่านที่อยู่ในหลักเกณฑ์ได้รับการเสนอชื่อเป็นผบตรก่อนเชิญพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐพลตำรวจเอกไกรบุญและพลตำรวจเอกธนาออกจากห้องประชุมเนื่องจากถือว่ามีส่วนได้เสีย องค์ประชุมมีเพียงนางสาวแพทองธารนางสาวอ้อนฟ้าเวชชาชีวะเลขาธิการกพรนายปิยวัฒน์ศิวรักษ์เลขาธิการกพในฐานะกตรโดยตำแหน่ง พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์พลตำรวจเอกวินัยทองสองนายฉัตรชัยพรหมเลิศรองศาสตราจารย์ประทิตสันติประภพ ศาสตราจารย์สุภชัยยาวประภาสพลตำรวจโทประจบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ประชุมได้มีมติเอกฉันท์เห็นชอบให้พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐพันธุ์เพ็ชรเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบห้า พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐชื่อเล่นชื่อต่ายเกิดวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยแปด จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดราชบุรีนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบห้า รุ่นเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบเอ็ด รุ่นเดียวกับพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เริ่มรับราชการตำรวจในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระยองและเติบโตในหน้าที่การงานดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิผู้กำกับการหกและแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงผู้กำกับการหกกองบังคับการตำรวจน้ำผู้กำกับการสามตำรวจท่องเที่ยวก่อนขยับเป็นรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ติดยศพลตำรวจตรีในตำแหน่งเลขานุการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนโยกไปเป็นผู้บังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งขยับขึ้นรองจเรตำรวจสบเจ็ดโยกเป็นรองผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลขยับติดยศพลตำรวจโทในตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนโยกเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดจากนั้นขยับขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติติดยศพลตำรวจเอกครั้งแรกในตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานบริหารพร้อมตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปัจจุบันพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมควบคู่กับตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าทรัพยากรธรรมชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติและศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐเคยเป็นนายเวรของพลตำรวจเอกธวัชชัยไพลีสมัยดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเป็นหัวหน้าสำนักงานของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขสมัยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นอกจากนี้พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐยังขึ้นมารักษาราชการแทนตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีหลังพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ถูกย้ายไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่งให้พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังจากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เกษียณอายุราชการโดยมีผลหนึ่งตุลาคมนี้ พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐถือเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นที่รักของเพื่อนร่วมรุ่นและผู้ใต้บังคับบัญชาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นหลังขึ้นมารักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสามารถทำงานตอบสนองนโยบายรัฐบาลด้านต่างๆเป็นอย่างดีโดยเฉพาะด้านการปราบปรามยาเสพติดพนันออนไลน์ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฉ้อโกงออนไลน์จนได้รับคำชมจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
รัฐมนตรีประธานกตรที่เคารพ วันนี้กับผมพลตำรวจโทอนุชาพรหมนินันท์เลขานุการกตร ในเบื้องต้นขออนุญาตแนะนำกรรมการกตรซึ่งเข้าร่วมประชุมในวันนี้ครับ หนึ่งพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐพันเพชร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองประธานกตร สองนายปิยวัฒน์ศิวรักษ์เลขาธิการกตร ครับพลตำรวจเอกมนูเมฆผ่อง พลตำรวจเอกวินัยทองสอง พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ นายศักดิ์ชัยคมเลิศ นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ การประชุมกตรวันนี้เป็นการประชุม ในวันนี้มีกรรมการกตรเข้าร่วมประชุมทั้งที่ทั้งสิ้นนะครับสิบ สิบเอ็ดท่านนะครับมีผู้ไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้หนึ่งท่านคือรองศาสตราจารย์ประพิษสันติประภพ
โทษนะคะ ฉันแพทองธารชินวัตรค่ะ วันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่ได้มาแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการต้อนรับครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกของชีวิตนะคะปกติก็เคยเห็นมาก่อนนะคะแต่ว่ามาจริงๆก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะต้องกราบขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะก็ทุกท่านก็คงทราบกันดีแล้วนะคะดิฉันเองก็เป็นลูกหลานตำรวจนะคะก็ผู้หญิงคุณแม่เองก็ภูมิใจเสมอนะคะที่ได้เป็นลูกตำรวจนะคะก็วันนี้มาก็รู้สึกดีใจค่ะไม่เคยได้ขึ้นมาวันนี้เลยอยู่โรงเรียนมหาลัยแถวนี้ก็ได้แต่ผ่านค่ะวันนี้ก็ได้มาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็ให้ทางตำรวจทุกท่านนะคะก็ช่วยกันค่ะสานต่อนโยบายต่างๆของรัฐบาลที่ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่เร่งด่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติดนะคะเป็นเรื่องของ call center หลายๆอย่างที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะคะก็ต้องต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนนะคะโดยอย่างยิ่งของพี่ตำรวจเองก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆค่ะในวันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านถ้ามีอะไรในช่วงข้อเสนอแนะอะไรก็เสนอแนะแนะนำกันมาได้นะคะในวันนี้เองจะมีวาระเพื่อพิจารณาสำคัญในหลายๆเรื่องค่ะก็ขอให้กรรมการทุกท่านนะคะร่วมกันพิจารณาด้วยความละเอียดรอบคอบตามกรอบของกฎหมายค่ะแล้วก็รวมถึงข้อเสนอแนะด้วยค่ะสามารถอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปก็ยินดีรับฟังเสมอค่ะขอให้ท่านเลขาดำเนิน